ยาวไป นั่นแหละ แพ้มันอยู่แถวนี้ลุงตีไปนู่นเลยหมดกลัวเลย ปลาอยู่
เล่นมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ 4 โล 5 โล มันกูอยู่ไม่ปลาพอควรกูหรอก
มันมาทีก็ ตอนบ่ายมันมาแล้วคือมาเลยเฮฮามาโอ้โห ติดเดียวหมด
นี่ก็มารถแห่เลยอะ
ไม่สนใจมันนะ มาไม่สนใจนะ
อ่ะหมายแรกลงสู่น้ำครับ อย่างนี้พอ
สายซ้าย คันนั้นเอาแล้วคันแรก อยากได้ใช่ไหม สายหย่อนนะลุง ติดแล้วติดแล้ว ปลาอะไรวะ ขึ้นมาดูดิ
นิลเล็กหรือนิลใหญ่
ซักเกอร์ กลางไงมีสายหย่อน มาลิ้นนิดๆนะครับ นู่นไง เอาใครดิ้นเปล่า
โอ้ กระดูกลึกเนี่ย ไม่ได้มีงวงเลยอ่ะ
แล้วเหรอ
อยู่
ปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อดิ
เก็บ แรก
ขึ้นปุ๊บก็ลงไปเลย
มีสายบานเลย ไอ้ยา
อยู่นี่ อ่ะโอเค ของน้าใจน้าดิน3 คันครับ นานๆมามั้งไอ้รถคันนี้ไอ้ที่เพิ่งเข้าไลน์กลุ่มแกเปล่า
เอ้ยยะโอ้ โชว์ฝั่งนี้หน่อยสวยๆเลยนี่ ตะเพียนตัวใหญ่ครับ
นี่สวยเหมือนกัน
ไปปิ้งขายตัวละ15 บาท
เดี๋ยว
หีบละ30
ออกมาออกมา
สองตัว
อืม
คันที่สองมันขึ้นมาติดปลานะออกขึ้นมาแล้วโยนไม่ใกล้ๆเนี่ย
เอานะ
ปลามันอยู่นี่อัดไปนู่นโอ้โหป้าพลังเลย
กูไม่ใช่บ้าพลัง มันเป็นสไตล์ลุงอยู่แล้วไอ้หมอ
มันจะเอาตัวอยู่หน้ากิ่งไม้ใช่ไหม นั่นแหละมันติดนานแล้วไอ้คันนั้น มันจะไม่มีแรงกระตุกสายแล้วอ่ะ
ไม่มันลากตะกร้อขึ้นมาหายใจไม่ได้ คนหญิงเปล่าวะ
ปลานิลเจ๊ว่า หัวบอกหลุมปลายี่โสเนี่ยมาบอกผมปลานิลกันแล้ว
โอ้โหมีวิ่งเลยวะ ตะเพียน นะ ขาวโบ๊ะ
ของขาว
ตะกร้อกูนะขาวโบ๊ะ
ก็ติดนานแล้ว
โอ้ยถ้าบ่อหนึ่งบ่อสองนี่รอผิดคิวได้เลยนะเนี่ย
คือเสียงนอนอยู่
ช่วงไอ้ปลายแม่ง
แมน
จังเรียนอยู่ ก็สอนมากเรียนออก
เป็นหลุมเพิ่นแหละแถวนี้คิดว่า ของแท้เลยแหละ แล้วเราเป็นคลื่นเป็นคลื่นใหญ่ๆออกไปนี่ เบิ่งเหนือ
ไม่เอามาเนาะ
ฮะ
เขาวิ่งขึ้นมันดักหน้าแม่งเลย
แหเนี่ย
เออกระแหเนี่ย
<laughs>
รอแม่งดักหน้าเลย
อืม
อย่างน้อยมึงวิ่งมา5 ตัวอย่างน้อยต้องมี2นะที่อยู่
ต้องมีลูกสมุนต้องมีลูกกระจอกมึงวิ่งมาเข้าแหบ้างไง
แต่ช่างกล้าเนาะใส่เสื้อกล้ามขี่รถ
เอ้า เดี๋ยว โอ้โหมาอย่างเท่ สวัสดีครับเจเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
บ่อเจ้าของบ่อนะครับเนี่ย ผู้จัดการ บ่อ น็อตแอนด์นิว ครับนิมิตใหม่36
พอ
ใครมาไม่ถูก ขอเบอร์เจเฟิร์นให้โทร
0891660512 ค่ะ
นั่นแหละ โทรมารับสายตลอด24แกว่า โทรมาได้24แกไม่ปิดเครื่องหรอกแต่แกจะรับหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อ่ะใครมาไม่ถูกครับที่นี่ ตามเบอร์เลย โทรหาเจเฟิร์นได้เลยครับ
ได้ปลานิลไหม
ยังครับ
มีตาตัวเลย
ตรงนี้มัน ดูกัน
ไกลอะเนี่ย นี่อยู่ใกล้ๆก็มีหรือปลานิลอะไรก็มี ลากปุ๊บปุ๊บแล้วจะจมปิ๊บลงไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นั่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
สบายสบายเราไม่ตื่นเต้น
สบายสบายเราไม่ตื่นเต้น เนี่ย
ตัวนี้รู้สึกจะแหลงว่ะ
เอาดิลากวิ่งไปเลย
เดี๋ยวถ้ากลัวใหญ่จัดลากตะกัวไม่ไหว แล้วมันยิ่งเจอตะกร้อลุงแล้วมึงไปไม่เป็นเลยนะจะบอกให้
มาตามมาเป็นคลื่นเลย ตะเพียนเหมือนเดิมนี่แหละไม่มีอะไรหรอก
โอ้ โอเคอยู่ โอ้โหไอ้นี่
ใส่ปลาส้มอยู่นะเนี่ย
หลักฐานยังอยู่เต็มเลย
เหยื่อลูกตาล
เลย
เหยื่อลูกตาล
เสี้ยนตาล
เหยื่อลูกตาล ตาลสดด้วย
โอ้โหแจ๋ว ใส่ปลาส้วม
หนึ่งแต้มแล้วนะนะอุทัย ถ้าไม่ไหวก็ออกมาโล่งๆเด้อ
ของมังโล่งนี่
ฝั่งซ้ายก็ได้เด้อ หน้ารถผมอยู่ คันไหนอ่ะ
อ้าว จะได้ย้ายเข้ามาที่เดียวกันซะเลย มีไฟไว้หนู มีไฟป่ะ เป็นมือ โอ้ปลานิลว่ะ ตัวไม่โตปลาทูว่ะ นี่ มีไฟอยู่ ปลานิลนิน อ่ะ ตัวแรก อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล
เรียบร้อยมัน เตรียมจะกินขนม เนี่ยโอ้เขาทำตัว เมาออกมาโหลดตัวมันยากยังภาษาขนมซื่อๆเดี๋ยวแม่ก็ไม่จ่ายดอก แต่ว่าคักโคตร
ขึ้นมาเอาขึ้นมา ตะเพียนตะเพียนตะเพียนขึ้นไปมาแล้ว ขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวเฟิร์นนี่หว่าเนี่ย ครับสวัสดีครับ ฮัลโหล ใช่ ไอ้เล็ก
มาแล้ว
มาแต่ตัว
ไม่กลัวไม่กลัว
เออ ข้องใจ
เออ นั่นแหละ
ไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เลย
ตัวเองก็เข้าไปทำอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย จับตีเฉย อย่าทะเลาะกับเขานะ ไม่ทะเลาะ ไปดีกว่า
ฝนนี่มันไม่เท่าไหร่ เอาแล้วครับ กำลังจะทำกับข้าวกำลังจะตำส้มตำ <laughs> พระอินทร์มาพรมน้ำมนต์ให้แล้ว
ยกกลับไปไม่ได้ด้วยกล้องอยู่นี่
ต้องเอากระยายกล้องเลยอะ ย้ายไป นี่มาปักข้างต้นไม้นี่ก็ได้เดี๋ยว ช่วงบ่ายโมง 13 นาฬิกาทำท่าจะมีฝนครับผม ปกเป๊กปกเป๊กไม่รู้จะมาจริงหรือมาเล่น ผมก็ว่างั้นแหละไม่เดี๋ยวก็หยุดแล้ว มันไม่ตกหรอกฟ้าแจ้งแจ่มใสขนาดนี้ อันนี้มัน
แจ้งจังฟัง
อันนี้ เม็ด เยี่ยวจักจั่นมันก็ มันใหญ่กว่าเยี่ยวจักจั่นอยู่
เขาเสร็จแล้วเราก็เตรียมของเราดิ
เชี่ยมบาดี โอ้มั่นใจทีนะ ป๊าดนะครับ
เอามา หลังมันขัด ห่อข้าวอยู่ มาโอ้โหหลายถุงเหลือเกินว่ะ อันนี้ไก่หัวนะ
โอ้ลุง
นี่มาเทตรงนี้เลยลงข้างไก่ข้างส้มตำนี่
แต่ข้าวปุ้นเนี่ยจานนี้เลย
แน่อ้าว
นะ ผักกระถินริมรั้วก็มีอีก
อืมไป
โอ้โห
เออ
งอมเลยว่ะ
ขนมจีนแล้วก็มี แบบนั่นก็มีทั้งแบบเม็ดแบบอ่อน มาเด้อพี่น้องบัดนี้
มา
กินข้าวด้วยกัน กินข้าวเที่ยงตอน
ตอนบ่าย
บ่าย
เสือกระปูไว้ตั้งเยอะแยะเลยเป็นแอบนั่งอยู่นั่นเหรอ
ครับหนูอยู่ตรงนี้ก็นั่งตรงนี้แหละ
อ้าว เว้ย
เป็นยังไงล่ะลุงเอ้ย ยัดเข้าไป
อย่าร้องนะติดอยู่นั่นน่ะเห็นสีอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวก็ติดคอหรอก ถ้าไม่นั่นก็เอาไม่ต้องเทหมดนะลุงเอาไว้กินบ้านก็ได้ เดี๋ยวเทออกมาเดี๋ยวมันเหี่ยวเหมือนคนอีก ยังอีกอ่ะ
อ้าว เฮ้ย หมด ไป เท่าไหร่วะ เหี้ยลาวอ่ะ เฮ้ย หลุด
โอ้
ไม่หลุดไม่หลุด โอ้ยหยอกคนว่ะ
คนแล้วรุ่นนี้
ได้ไหมหนึ่งเหยื่อคน ขึ้นไม่ถึง
2,000
เบิร์ด ร้องว่า เขาสิเขาต้องรอสิ
แค่นี้เหรอ อ๋อเขาทำเสียงมาแค่นี้เหรอ
ยาวไม่ได้ เดี๋ยวคิดครับ ปล่อยแล้ว
บ่อยแล้ว
อย่างนี้ก็ใส่แม่งเลย
ไม่ต้องรอร้องแล้วคราวนี้เรา
นั่นนะผมว่าแล้ว ขยับขยับ
รู้
รู้เหรอ อะไรวะ
2 ทีแล้ว
เบ็ดมันเล็กมันเบ็ดมันใหญ่วะ
เดี๋ยวที่ใจ
ก็ไม่ใหญ่นะ
นี่ใหญ่แล้ว
เอาของลูก
ตัวหนาไงไม่ใช่ตัวบาง
ก็เล็กใส่ตีเขา ใส่ตะกัวใส่ตะกร้อตีเขา เฮ้ยไอ้หนู พยมอีกแล้วอ่ะ
คันไหนอ่ะ
เนี่ย อยากที่ไหนวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ของแท้ของแท้
เอาดิอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้า
กระตุก ช่วยกันมาหากินหน่อยดิเอาออกหน่อย
ดูไหม ดูไหม
โอ้โหสู้อยู่
เออมาแล้วเนี่ย เออเนี่ยเอาเหยื่อมาไหม โอ้โห
เหยื่อคนเปล่าวะ
เหยื่อคน โอ้โอ้ยเหยื่อปลา
เฮ้ย ได้เหยื่อปลาเหยื่อปลา เอาไป
เออดีว่าคันเนี้ยเออถ้าตีบ่อยๆ
เนี่ยเบ็ดมันตัวเล็กไงเบ็ดมันตัวบาง
มันบางมันก็ โอ้จริงๆมันต้องเกี่ยวเลยนะ
แต่ไม่โกงอีกทีได้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายไป บ่อสองครับ คราวนี้เราได้ลูกปลาเหยื่อเยอะพอแล้ว เราจะไปลง ปลากระพงกันครับ ได้ครับ
มันหายไปอยู่
ไอ้มันหายแวบไปแหละ
โอ้ ดูของน้าอุทัย
ไอ้เหี้ยไปถอดเก็บไปแม่ง
ขอดเกตให้ซัด
ไม่ออกหากินอยู่เหรอ
ไม่ถ้าเราได้งัดมันก็โอเคแหละมันก็ติดแหละ
มันแวบไปเดี๋ยว
มันหายแวบ แวบเดียวครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็โผล่
ดูดิ
แล้วก็พากันนั่งจ้อง
มา ดูใกล้ๆนี่ โอ้ กัดซัดเกล็ดหลุดหมดเลย โอ้ใต้ย่างเขียด
แต่แค่เสียว
ปลากินตั้งแต่ตอนไหนมันไม่มองไม่รู้เรื่องเลย
แล้วคุยกันอยู่ ว่ามันหายไปอยู่
ลมมันแรงด้วยแล้วมองไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ร้อง โอ้ย
คุยกันแล้วครับลูกหนาบ้าง
อุ้ย ทุนผมหาย หายเงียบไปโผล่ขึ้นมาอีกมานั่งเฉย
เอาวันนี้ ตกปลากัน หน้าดิน ทั้ง จะไปเอาปลายี่สก ก็ได้แต่ตะเพียนมา แล้วมาลงปลา กระพง
ก็ไม่ได้
ก็หวาดเสียวแต่ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเสียวตอนไหน
เสร็จแล้ว
<laughs> อ่ะสรุปวันนี้เหมือนจะแห้ว เหมือนจะได้แต่ก็แห้วแต่ก็ไม่ได้ ยังไงไม่รู้แหละ
ไอ้เหมือนจะแห้วเนี่ยยังพอคุยนะ จะได้
<laughs> แต่มันก็ไม่ได้ไง มันก็มาขอดเกล็ดปลาเหยื่อให้เราโอเค วันนี้เรา ยอม ลากันเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ตกปลาหากินหมานของเราก็ จากลากันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ไม่ไอ้กุ้งอ่ะ ทำงานน้ำแข็งน็อกไปเลย มันไม่เต้นหรอก เชื่อสิ